โอเคไอ้เหี้ยดินิ่งมันไม่เบื่อว่ะ
อืม
ของแท้เลย
นี่ไงระเบิดในตำนาน มีใครมีชาร์กไหมชาร์ก
บอบอบอ
เราจะอัพ skill อะไรนำมันเลยอะ
เออมันหลายใจเลยทีเนี้ย
เยอะโพด
เอาวิงวอล์กดีไหมเนี่ยเอาไว้วิ่งหนี
ชาร์กดิอันติชาร์กดิ บิงมิกิชาร์ก
อะไรคือช้ากอะ
อันที่อยู่ตัวข้างล่างดออะโหดนะ
เล่นไม่เป็นมันใช้ยังไงยังไม่รู้เลย
คือมันเป็น skill ที่เราสนุกในการทำ item อ่ะ มันเหมือนกดกองอ่ะมิวมันเหมือนกดกองอ่ะ
ฮะ วิ่งเหรอ
รู้จักกองใช่ไหมคือมันจะตี
เออ
ในการกด
เร็วตีเร็ววิ่งเร็วอะไรประมาณเนี้ย
มันทับกันว่าใหญ่อากับอา
ไม่ทับไม่ทับใช้ได้
ในการกดไอเทม
ใหญ่มันโกหกอีกละ
เชี่ย
อันตินี้ได้ไหมใหญ่เนี่ย
มันเราจะเอาตัวไปถูไหมล่ะ
<chuckles> ไม่รู้
น่าดิ เราจะไปถูเขาหรือเปล่า
พี่หนูมึงใช้ศัพท์ดีๆดิใหญ่ <chuckles> กูปวดหัว
ไม่ถู อ๋อ ก็
คืออะไร
จะขย่ม <laughs> อ๋อใช้คำว่าขย่มก็ได้อะ
ไม่จะไปอันติไม่ใช้คำว่าอันติ
อ๋อ คือถามกูว่าเออจะเออไหม
กูปวดหัวกับมึง
เอาอันนี้ก็ได้ถ้างั้นนะอันติใส่ไปขย่มเขา
เฮ้ยได้อันนี้ดีกว่า
ขย่มขย่ม
<laughs> ไอ้ใหญ่
ก็อันติใส่ก็ขย่มไง
ใช้คำว่าอันติอย่างเดียว
เพลงนี้มันเศร้านะ
พี่ปอเล่นอะไรอ่ะ
หัวทิ้ง ไอ้เหี้ย
ถ้ามีอันนั้นอ่ะผู้ใหญ่มันไม่มีอ่ะ
ปิดยังไง
น้องปีดเพลงนี้แหละ
เศร้าอ่ะ
เมียทิ้งเหรอเพื่อน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เศร้าแท้ อันติไม่มีอ่ะเอาอะไรดีวะ
อันติชาร์กอันติชาร์ก
ไม่เอาเล่นไม่เป็นแบบพวกแก E R C R C
ERC อันติรูบิกวะ
รูบิกมันทำอะไรได้อะ
เท่ๆเก๋ๆ ก๊อปก๊อป skill มันเพื่อมันมีใส่
แล้วแกคิดว่าเขาจะใช้ skill พวกนั้นเป็นไหมล่ะ
ใส่เป็นอยู่ระยะไกลอ่ะ
เป็นอีกละเป็นตลอดอะ
My prey is near. Get a load of these.
ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
จริงๆไม่ต้องเอาสไนก็ได้นะเอาแท็กมา
เขารู้แล้วนี่เล่นตึ้งๆดีกว่า
ก็รวย
พอเรา skill แล้วมันก็ตึ้งๆๆอะเออ
เออ ตึงๆได้อยู่ หนึ่งสไนก็ตึงตึงตึงสามที
เออ อันนี้แหละเลิศแล้ว
อันติอันนี้ไหม
อะไร
บิงลิกีอันไหม ได้ตึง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 
ไม่เอาอะกดไม่ทันอะใช่ว่าเล่น Blink Riki ไม่เป็น <chuckles> ถ้า blink เดียวได้อยู่มันตึ๊กตักๆอะทำไม่ได้
ก็ ก็ บิงบิงไปมันก็ตึงใช่ไหม
แต่ดู
กดหนึ่งสไนก็ตึง
เขาเล่นแล้ว มันจะเป็นการคลิกเมาส์นะเอาทนดูได้ก็ดู
อ๋อถ้าคลิกเมาส์ไม่ต้องหรอกตึงไม่ทันหรอกเนี้ย
เออ ออกจะน่ารักแบบนี้
เออว่ะสกิลมิวมันสตันโหดป่ะเจอ
They said begging work.
ปูฮาเลยอะ
พี่ว่าทีมอีกฝั่งมันจะมี ulti ไหนวะ
เอาดูดไหมล่ะดูดไหมล่ะดูดก็ได้
อันนี้เหรอ
อือ
ไม่
ดูด
ใช่ไหม
เอาสมุดมาเหรอ
ทั้งดูดทั้งขย่มไปเลย
ไอ้ไอ้
ไม่เอาไม่เล่นเลย
หัวแย่ <laughs>
ก็สกิลดูดไงดูดเลือดไง
เออเอาอันนี้ก็ได้
เออทั้งดูด ดูดตึง
งั้นกูไม่ใช่คนดีแน่
I am the hand of justice.
ไอ้ดีหนึ่งมันคุ้มเหรอวะสามลีน่า
เอาจริงผมว่าดูดสลากดีกว่ามั้งอ่ะเอามี
เอามาทำไมวะ
skill ดูด stat สลากอ่ะ ยังดีกว่าสามลีน่าอีกนะถ้าเล่น skill แค่นั้นนะ
ไม่อะไรไม่คุ้ม มันก็คงคิดว่าแค่กูดูเอลก็คือกูจะดูเอลกูก็จะโหดไปกี่เปอร์เซ็นต์งี้ไงถ้าคิดแบบง่ายๆอะนะ
เนี่ยบาร์มันก็มีนะ บาร์มันก็ติด
อาบาเด้ง ลีน่าติดปะ
เฮ้ยใครเอารูบิกเอ๊ยใครเอารูบิกใครเอาดักเซียเขาไปอะ
ติด ไปมันเอาไปวะ
กดไม่ทันแหม
The damned stand.
อ้าวตัวอะไรอะทีนี้ใหญ่ไปแล้ว
เอาแบบแคสน้อยหรือมานาเยอะ
เอาอะไรก็ได้เอา
กอบบินอะง่ายละ
I gladly obey.
นี้อันนี้ได้ไหม น่ะ
โอ้โหนั้นเลือดมันน้อยอะกอบบินดีกว่าอืม
Hello. อันนี้ก็ได้
My life for Ner'zhul.
มันไม่เอาระเบิดก่อน ฮัลโหล
มีระเบิดที่ไหนไม่มี
ระเบิดอะไรก่อนมีที่ไหนฮัลโหล
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ
เออเอาดิ
What is it?
เออเปลี่ยนแล้วอันนี้แหละเฟี้ยวแล้ว
Thy bidding,
อือฮึ
Master.
อุ้ยแหลก
My fate is sealed.
มาครับ
เน็ตเขาเหรอ
Yes, Master.
จังหวะ skill คุยกับคีปอีกแล้ว
เอาเน็ตไปเนี่ย
My life for Ner'zhul. I gladly obey.
ไม่ซีอ่ะไม่ค่อยซีไหม
รถถังฝั่งทน ไอ้ดีหนึ่งมันน่าจะฟาร์ม
อืมน่าจะไม่มีคนซีอ่ะ ซีเองก็ได้
Yes, master.
D1C
มันบอกเหรอ
มันบอก
มันไปฟาร์ม
มันฟาร์ม
ขอซีไม่มี
เฉย
skill ฟาร์ม
My fate is sealed.
ไม่มี skill ฟาร์มก็แย่แล้ว
มันพูดอยู่มัน
มันฟาร์มไม่ได้เหรอสอง
ก็ลอง F12 ดูไปอ่านซิเขาบอกเขาซีน่ะ
F12 ยังไงอะ ดูผ่านไลฟ์เขา
ครับพี่
อ่ามีเหยื่อมีเหยื่อ
I gladly obey.
ไปอาบน้ำกันดีกว่าวะเดี๋ยวจะไม่ได้ถูสบู่เอาวันนี้
Fear the Reaper. I gladly obey.
แสดงว่าวันอื่นไม่ถู
Thy will be done.
จ๊ะเอ
ถ้าวันไหนไม่ทันก็
๋
I gladly obey.
คือแปรงฟันอย่างเดียว
แล้วก็ปะโกย
My fate is sealed.
ทานยังไงก็ ทาน
Let life cease. I gladly obey.
นั่นแหละ
My fate is sealed.
มากับรถถังฝั่ง ทนเอ้ย
Thy will be done.
รถถังฝั่งจันทร์
Yes, master.
<laughs> รถถังฝั่งจันทร์
My fate is sealed.
คือ
ใช่ปออยู่จันทร์นี่
อ๋อเออวะ
Thy will be done. I gladly obey. Yes, master. My fate is sealed. I gladly obey. Thy will be done. My fate is sealed.
โอ้ยมีปวกด้วย
Death shall reign.
ดีแล้วดีแล้วเราจะได้
Fear the Reaper.
EXP เพิ่มวะเออ
Death shall reign. I gladly obey.
ช่วยกันตีช่วยกันตีเนี่ยได้ตังค์เพิ่มอ่ะ
Thy will be done. I am sanctified. Yes, master. I gladly obey. My fate is sealed.
อืม
Done. My fate is sealed. Yes, master. My fate is sealed. Fear the Reaper. I gladly obey.
ดูด มานาเหรอ
Thy will be done. My fate is sealed. I gladly obey. Yes, master. I gladly obey. Thy will be done. My fate is sealed.
รูนตรงนี้ไม่มีใครเอาคิดดู อะไรขนาดนั้นนะ
Yes, master. I gladly obey. My fate is sealed. Thy will be done. Yes, master. I gladly obey.
แค่อินโว
My fate is sealed. I gladly obey. Let life cease. Thy will be done. My fate is sealed. Thy will be done. My fate is sealed. Thy will be done. Death shall reign.
Thy bidding, Master. Yes, Master. My fate is sealed. Thy will be done. I gladly obey. Yes, Master.
ออฟโอกาส
My fate is sealed. Let life cease. Yes, Master. Fear the Reaper. My fate is sealed. I gladly obey. Thy will be done. Yes, Master. Thy will be done.
Our allies' town needs help.
Yes, Master. Death shall reign. My fate is sealed. Thy will be done.
บ้านบิ๊กก็ไม่มีไปขายที่ไหน
I gladly obey. Yes, Master. I gladly obey. My fate is sealed. Thy will be done. Yes, Master. Thy will be done. I gladly obey. Yes, Master. Thy will be done. Yes, Master. Thy will be done.
อืม
Fear the Reaper. Death shall reign. I gladly obey. Thy will be done. Yes, Master.
อุ้ย มี rocket launcher ด้วยเอาวะ
Thy will be done. I gladly obey. My fate
เอเวอรีมานามา
Thy will be done. Yes, Master. I am. I gladly fear the Reaper. Yes, Master.
เล เจน
Thy will be done.
เฮ้ย ulti ไหนโอ้โหชิบหายแล้ว
My fate is sealed. Thy will
Our allies' town needs help.
เอา ulti ไอ้นี่มาเสียเหลี่ยมเลยเจอมัน ulti ไหน
I gladly obey. Yes, Master. I gladly obey. Thy will be done.
เฮ้ย
My fate is sealed.
มึงเอาบิงนำปะเนี่ย
I gladly obey. Yes, Master. My fate is sealed. Yes, Master. I gladly obey. Yes, Master. I gladly obey. Yes, Master. My fate is sealed. I gladly obey.
I am sanctified. Let life cease. Thy will be done. Yes, Master.
แหกลงมาเสียเหลี่ยม
Death shall reign. Fear the Reaper. I gladly obey. Death shall reign.
กลางโนว่าวะ
Thy will be done. Yes, Master. Thy will be done. I gladly obey. Death shall reign. My fate is sealed. I gladly obey. Thy will be done. Yes, Master. Thy will be done. My fate is sealed.
โอ้ยเหี้ยแรงใกล้ขึ้นนี่หว่า ไม่ดีดิ
I can hardly wait. Whatever. Perfect.
ผมมีเห็ดด้วย
Whatever. Dominating. I can hardly wait. Whatever. I can hardly wait. To battle. Whatever.
สีเขียวใครวะ ลงมาหาผม
บันได
มี skill อะไรบ้าง
โนว่า
โอ้
To battle. For glory! I can hardly wait.
ล่างสามตัว
เขาว่า แต่
เฮ้ย
Fine. For Dalaran!
ยายา
Hello. Get on with it. Take your time. Look around.
กูว่า
เฮ้ยโอ้โห regen ขอ regen
Get on with it.
โอ้ยหมดกัด
โอ้โอ้ ไหน
เห็นไหม
เน็ตเขาเหรอ
ไม่ใช่ผมคนเดียว
เน็ตเขาปะตาหน้าใครคีย์ได้บ้างเน็ตเขาอะยังไม่ได้รีเน็ตเลย
เออเฮ้ยถ้าโอ้ใช้35หนักกว่าเลยใช้41ดีกว่า
เห็นปะแก
มันก็ต้องให้มิวหยุด stream อ่ะ เพราะ stream Discord มันดึงเน็ตอยู่
ไม่ ผู้ใหญ่ไม่ดูแล้วผู้ใหญ่มันไปแล้ว
อืม ปิด stream ใน
เอ้า
Discord เลยก็ได้มันดึงเน็ต
จะ ปิดยังไงวะ
กดซ้ายเห็นปะเอออันก็ได้โอเค น่าดีขึ้นเยอะ
อืม
ฮะ โอ้ถึง สั้น
ยับจัด
อ่ะ stream จบไปแล้ว
มันดึงเน็ต
ให้ปิดอ่ะ
ดึงเน็ตคนอื่นเขาอะ
เนี่ย เมื่อกี้มันดึงเน็ตของนี่ไงของมิวไงมันเลย
Our warriors have engaged the enemy.
ห้องกระตุก
ภูมิใจว่ะมีฮาร์ดคนเดียวที่เรียกชื่อถูกดีใจว่ะ
ฮะ
มีใครไว้เขาบ้างไหม
แต่อยู่นี่มาไม่มีใครเรียกชื่อถูกสักที
ยืนค้างเลยอ่ะยืนอยู่กับที่ มันเกิดอะไรขึ้น
สภาพ
เนี่ยผมก็เขียวนะ
โอ้
Our warriors have engaged.
เรียบร้อยชิบหาย ขอโทษขอโทษ ไม่ดูไก่เลย อาไก่ตาย แล้วไอ้นั่นมันยืนทำอะไรวะ
นี่โอเคเลย
Our allies' town needs help.
มันปล่อยจอยเหรอ
ไม่โดน
ปล่อยจอยจริงจังเลยมั้ยตอนนั้นอะ
Our allies' town needs help.
ใจมันได้
เดินมาดูเอลใจมันได้จริง เฮ้ยโอ้โห โซล่าคอร์สไอโซล่าเคส มันช่วยอะไรอ่ะพี่บวกเกาะบวก mana regen อ่ะ
ลบด้วยอารมณ์จะสร้อยกับสร้อยอัปเกรดอ่ะสร้อยลบเกาะอัปเกรดอ่ะ
อ๋อ
ถ้าโดนนี่หา มา อ่ะ
ฮาร์ดคีย์ได้เปล่า
นี่
เราอยากกินเลยอ่ะเราจะเดินไปซื้อเลย
มีดีคีตั้งเยอะ
เราอยากกินเลย
เอาไอดีพี่ภูมิคีก็ได้นี่
เออพวกแกคีย์เลยเดี๋ยวจอย น่าจะเน็ตหมดแล้วแหละ
เอ้ย ขยันตียังไม่ป้อมนี่
N N N แตก
ตายว่ะ มาหมด
ก็คือมานาหมดเลยไปให้ป้อมตีตายเกิดใหม่เอามานา
ใช่
Thy bidding, master.
นะเขาไม่เอาบ่ออีกทีมไม่สู้ละของไม่มีแล้ว
ไม่มีใครแล้วมันไม่ได้สู้แล้ว
โจะ
เอาวะดิ โอ้ยจะตาย
ไปเลย
เฮ้ย เล่นอะไรอยู่ตรงนั้นนะสองคนนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ไฮกว่า
เฮ้ย
อ้าว
เต็มเต็มกราฟเลย
ไม่รู้จัก skill ม้าแสงเหรอ วาร์ปเพื่อนมาหาได้อะ
ที่ว่ามันบักไว้แก
My life for Ner'zhul.
ว่าแต่นี่ขี้คนหนึ่งดิขอเดินไปซื้อเลยก่อนอยากกินเลยอ่ะ
ไม่ไหวกับมึงละ อ่า
เฮ้ยเด็กติดหนมว่ะ
ตัวไหล
เอ้ยพี่ปอขี่ก็ได้
พวกแกคีมีคนจอยปะถาม
ต้องหาไอดีเฟกอะ
ดูชิบหาย
ถามทั้งที่รู้อ่ะ
I can hardly
ถามทั้งที่รู้อ่ะ
ก่อนคนจอยเราไวมากเลยนะตั้งแต่เรามาเล่นกับพวกแกเรารอแบบเราจะหลับอ่ะ
<laughs> ชื่อชื่อติด
เออแบบ
Wait.
ชื่อติดบัญชีดำแล้วไง
เหมือน แบบไม่มีใครอยากเล่นกับเราอะทั้งที่เราเล่นน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะ
โดนเหมารวมเป็นแก๊ง hack map แล้วไง ทุกวันนี้คือติดชื่อหัวแดงกันแล้วว่าโดนเรียกว่าแก๊ง hack map อ่ะ
Can hardly wait. Fine.
ไม่ว่าจะ ผิดทุกคนน่ะเราเล่นกันเราเล่นกันน่ะใช่ไหมก๊อต
อ้าวมันฆ่า
สรุปต้องเล่นกันเองอย่างเดียว
โดนติดชื่อแก๊ง hack map อ่ะ
ที่ใคร
พี่ก๊อตว่าไงกับคำนี้
I can hardly wait.
เป็นวอล์กอ่ะ
ไม่แน่ใจ
กดแต่มันจะโดนไหมวะ
บักชมพูเออวินวอล์กว่ะใช่ใช่ใช่
I can hardly wait.
จุ่มจากการเดิน
อืม
I can hardly wait.
มันไม่เล่นแล้วอ่ะ
เอ็นไหมพี่
ใช่ตั้งแต่กันเลย
What is it now?
อะไรอะ final ไม่ไป ไอ้หำ
อยู่ไหนวะตอนนั้นอ่ะ เจอมันเหรอ ถ้าเจอที่หาจริง
เจอก็ลอง hack map อะบอกเลย
Fine.
เออ
เหี้ย
นี่ไง hack map hack map
อ๋อ
โดนลอง hack map นะครับ
Get on with it.
ฟาร์มี่ติดคลี
ประมาณ
ไปเอาของปัญญาอ่อนดีกว่ามูลชาดสองอัน
I can hardly wait.
แล้วเตรียมบริฟาส เฮ้ย
เฮ้ย
จานหมอมาว่ะ
มา
You require my assistance?
Where shall my blood be spilled?
พี่หมอ
เล่นอยู่เปล่า
เล่นอยู่ เฮ้ย เนี่ยร้านหน้าพี่หมอมาแทนผมเลยผมไปนอนแล้ว
อีกนานไหมหรือว่าให้พี่เล่นรอ
จะจบแล้ว
จะจบแล้วใช่ไหม
รอเลย
โอเค
รอเล่นกันเนี่ยจบแล้วจะ